ไหน <บะ S 2> วะข้างล่างโดดลลมแ้วข้างล่างไหนวะโดดล้มแล้วพี่บอลพี่บอลอยู่ไหน,นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลอยู่ไหนพี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างตอนนี้นะครับเราได้โดดล้มมาเราย่อนเชือคราวครับอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่อยู่ไหนก็ได้ตัวแล้วสรุปไงไมม่ีแยกโน้นไม่มีส่วนและแยกไหนแยกไหนกันเนี่ยมึงแยกสามทางหรือว่าแยกสามคนในสัตว์เราจะทำตามสัญญา ถ้ากูร้องถ้ากูร้องเพลงนี้นี่ชแน,นลกูจะโดนยเยอะเปล่าวะแน่นอนอะ่ะบีหนึ่งบีหนึ่งวันดีบีหนึ่งกล้วยหอมจอมซนบีหนึ่งบีสอง,ง,ง,งแม่งไม่เล่นมุกเลยถ้ามันมีรถขี่ไปทางไหนทางนั้นคือเป็นทางปลอดภัยนะกจำไว้กะนี่หนแหลมเซียนเกนบอลจุดที่เราโดดล่มเนี่ยคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดเด,ดี๋ยวก่อนนะแล้วแก๊สเราจะต้องไปหลบที่ไหนอ่ะ ต้องรีบวิ่งไปจุดในวงไงแต่เราทุกคนโดดล่มมาก็ต้องอยู่ในวงกันอยู่แล้วเราแยกจากกันตรงนี้อีสามนาทีมันกำลังมาวิ่งสิครับวิ่งสุดชี่ผมพูดเหมือนมัน,มน <ๆ S 1> เป็นคน <c oughs> ไง <c oughs> ก็มันเป็นคนต้องขี่ขี่เครื่องบินมาทิ้งแก๊สไงอ้าวเหรออ๋อ <c oughs> แ,แล้วแล้วอันนี้คืออะไรกระสุนอะไรอ๋อกระสุนลูกซองรวมกันเราอยู่แยกกันเราตายเซฟก็ต้องตายใช่ไหมเนยรวมกันเราอยู่อยู่คนเดียวเรารอดวิ่งหนีคนเดียว พวงไหนเฮ้ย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 ปั๊มปั๊มปั๊มฮีก็ซีวี่ตาเป็นไรฮะตายตายเป็นตายซีวิมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาไงกระเป๋าตรงนี้กระเป๋าตรงนี้กระเป๋านี่เหรอแล้วก็วิ่งเลยวิ่งไปทางที่รถไปพี่ไปรีบวิ่งแล้วตอนนี้เฮ้ยรอคนด้วยเอ้าตรงไหนอะพี่อยู่ไหนอะนี่ไงพี่ ไปวิงว่งวิงว่งวิ่งไปนู้นไปไปไปยังไงยังไงอ้ยังไงวะ <laughs> เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วเนะี่ยต้องวิ่งไปทาง,งนู้นวิ่งแล้วไอ้สัตว์หมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วเรามีคนตายแล้วเฮ้ยโดนแก๊พตีตายเรื่อยเลยสัมากไม่ได้โดนแก๊พีนะพี่โดนยิงกันตายอ่ะถ้ามึงหันหลังไปแล้วมึงเจอแก๊พีมันแหละ มันกำลังมาแล้วถ้ามึงยิ่งอยู่ใกล้จะได้ยินเสียงเพลงมาเป็นดับสเต็ปเลยอันนี้เรารอดแล้วใช่เกือบจะรอดแล้วพี่เกือบจะรอดเดี่ยวๆใช้คำใช้คำนิยามนี้คำว่าเกือบจะรอดนี่ใช่บบล่ะวะมีน้องป้อมอยี่เขาน้องปอมเขาดูแลให้เอ้นี่แหลมเซียนแล้วเรามากับเซียนรู้ซะมากว่าใคร วิ่งเข้าเมืองใหญ่เฮ้ยลดเสียงลดสามสามหายแล้ว้ชิบหายแล้วแกผิดอยู่กับพี่พี่เฮ้อฮับจะรอดแล้วพี่กับจะรลอนแล้วพี่สสดีกับ สวัสดีครับสวัสดีครับมันนครับมันนัอไอซัดหนไม,ไม่บอกกูว่าตุงเขื่อนมันมีแก๊สไอ้กูวิ่งจนเละเลย <c oughs> เอา้ญญา,า,า <c oughs> แล้วจะตกตายปะตายลำบากวนนี้เนอะขูไปแล้วดีกว่าสสำหรัญญบเอ็ดวันสี่วันเดือนหนึ่ง